แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศทราบกันหรือยังคะวันนี้ข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั่วประเทศค่ะ ล่าสุดทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมการเกษตรแจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกร ในส่วนของการรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ ในการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลผ่าน 50 บริการ และที่สำคัญนะคะ สามารถตรวจสอบเช็คสิทธิ์ได้ง่าย ๆ เลยสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั่วประเทศค่ะ ผ่านโครงการดีๆ ผ่านเรื่องราวดีๆ จากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย กรณีน้ำท่วมภัยพิบัติทางธรรมชาติ ทั้งด้านพืช ด้านสัตว์ ด้านประมงรวมไปถึงมาตรการช่วยเหลือและก็นโยบายต่างๆ จากทางภาครัฐ ด้านการผลิตประกันรายได้เยียวยาเกษตรกรเป็นต้น ข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ ที่พี่น้องประชาชนในกลุ่มเกษตรกรไม่ควรพลาด วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้จากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ แจ้งข่าวดี และก็เชิญชวนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั่วประเทศนะคะ ใช้แอปพลิเคชันบอกต่อค่ะ แอปพลิเคชันบอกต่อนะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการเกษตรควบคุมกว่า 50 บริการในการใช้บริการในที่เดียวของเกษตรกร อีกทั้งเรื่องของความก้าวหน้าในการให้บริการข้อมูลสารสนเทศทางด้านการเกษตรของประเทศด้วย เมื่อทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอนนี้มีการพัฒนาแอปพลิเคชัน ชื่อว่าแอปพลิเคชันบอกต่อนะคะ ให้กับเกษตรกรแล้วก็ผู้ที่สนใจ สามารถเข้าถึงบริการของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ ในเบ็ดเสร็จณจุดเดียวหรือว่า one stop service นั่นเองค่ะ ให้บริการด้วยชุดเมนูครอบคลุมกว่า 50 บริการ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรับปัจจัยการผลิตฟรี เช่น สารเร่งซูเปอร์นะคะ คุณผู้ชมน้ำหมักชีวภาพ ปุ๋ยชีวภาพ พันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ แล้วก็สารควบคุมในส่วนของแมลงศัตรูพืช วัสดุการเกษตรเป็นต้น และในเรื่องของการให้คำปรึกษาด้านกองทุน FTA กองทุนสงเคราะห์เกษตรกร กองทุนหมุนเวียนนะคะ เพื่อการยืมหรือว่าการกู้ยืมแก่เกษตรกรผู้ที่อยู่ในส่วนของความยากจนเป็นต้นค่ะ แล้วก็ในส่วนของการรับขอบริการเช่นนะคะ การตรวจรับรอง GPA อินทรีย์ทั้งพืชปศุสัตว์ประมงตรวจรับรองคุณภาพต่างๆ รวมถึงบริการคำแนะนำรองรับ และก็เรื่องร้องเรียนจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วย ที่สำคัญค่ะ ในส่วนของโครงการต่างๆ จากทางรัฐบาลมานะคะ พี่น้องประชาชนก็จะได้รับสิทธิ์ และสามารถตรวจสอบสิทธิ์นี้ผ่านแอปพลิเคชันบอกต่อได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย กรณีพิบัติทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นพืชไร่พืชผักไม้สวนไม้ยืนต้น ด้านปศุสัตว์ด้านประมง แล้วก็มาตรการที่มีการสนองต่อนโยบายของทางรัฐบาล และการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ เช่น ด้านการผลิต ด้านโครงการประกันรายได้ ด้านการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีข้อมูลในเรื่องของราคาสินค้าที่สามารถเข้าไปดูได้ในแอปพลิเคชันบอกต่อ แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจการเกษตรรวมถึงสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่จะใช้วางแผนในการเพาะปลูกด้วย ซึ่งเกษตรกรท่านไหนนะคะ สนใจก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบอกต่อได้เลยค่ะ รวมไปถึงระบบ Android แล้วก็ iOS ของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โครงการดีๆ แอปพลิเคชันดีๆ บอกต่อพี่น้องประชาชนให้เข้าถึงข้อมูล การสื่อสารการรับรู้เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับเกษตรกร มาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ